ทำ ไอ เอฟ ให้ตัดคาร์บทิ้งไปเลย โอ้ยกินคาร์บแล้วมันอ้วน กินคาร์บแล้วมันลดไม่ได้ อันนี้เป็นความเชื่อที่แบบผิดแอดแอดแอด คาร์โบไฮเดรตหรือคาร์บเป็นแหล่งพลังงานของร่างกายค่ะ เวลาที่เรากินคาร์บเข้าไปมันจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือด เซลล์ต่างๆ อวัยวะต่างๆ แล้วก็สมองเราเนี่ยใช้เป็นพลังงานได้ทำ ไอ เอฟ ถ้าอยากตัวบางขึ้น การันตีว่าไม่ต้องตัดคาร์บทิ้ง แต่ให้เปลี่ยนมากินคาร์บเชิงซ้อน และหลีกเลี่ยงการกินคาร์บเชิงเดี่ยว คาร์บเชิงซ้อนเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ได้ผ่านการขัดสีฉวีวรรณหรืออาจจะผ่านการขัดสีมาน้อยกว่าคาร์บเชิงเดี่ยว มีสารอาหารสูงกว่า แหล่งของคาร์บเชิงซ้อนที่เราหาได้ง่ายๆเลยนะคะ เช่นข้าวไม่ขัดสีค่ะ ทุกสายพันธุ์เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวสังหยด หรือข้าวสายพันธุ์อื่นๆที่ไม่ได้ขัดสี รวมถึงมันหวาน มันฝรั่ง คีนัว ถั่วห้าสีไม่ว่าจะเป็นถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วเขียว ถั่วเหลือง ข้าวโอ๊ต เป็นต้น เวลามาทำ ไอ เอฟ เนี่ย ถ้ามาควบคุมอาหารด้วย low carb เนี่ย ข้อดีก็คือจะเห็นผล เห็นความก้าวหน้า สุขภาพจะดีขึ้น เพราะว่า low carb เนี่ย จะมีทิศทางชัดเจนนะคะ ว่าอันนี้กินได้ อันเนี้ยต้องหลีกเลี่ยง และมีแนวทางสารอาหารชัดเจนมากๆว่าคาร์โบไฮเดรตควรจะกินกี่เปอร์เซ็นต์ โปรตีนกินกี่เปอร์เซ็นต์ ไขมันดีกินกี่เปอร์เซ็นต์ ทีนี้เราจะมาพูดถึงคาร์บเชิงเดี่ยวบ้าง คาร์บเชิงเดี่ยวเนี่ยแหละค่ะ เป็นสิ่งที่คุณผู้ชมควรที่จะหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดนะคะ คาร์บเชิงเดี่ยวเนี่ยเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ผ่านการขัดสีฉวีวรรณหรือว่าแปรรูปมาเรียบร้อยแล้วนะคะ กินเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ อร่อยค่ะ ติดอกติดใจนะคะ อยากจะกินอีก ไม่ได้ทำให้รู้สึกอิ่มนานแล้วสารอาหารต่ำมากเลย หลังจากกินคาร์บเชิงเดี่ยวเยอะๆนะคะ ทำให้น้ำตาลกลูโคสในกระแสเลือดพุ่งสูงขึ้นค่ะ เขาเรียก blood sugar spike นะคะ โอ้โห เก็บไขมันสะสมได้ไวมากๆ และกระตุ้นการอักเสบของร่างกายรวมถึงลดการทำงานของระบบเผาผลาญอีกด้วย มาค่ะ ออสการ์จะบอกตัวอย่างของคาร์บเชิงเดี่ยวที่คนทำ ไอ เอฟ ควรหลีกเลี่ยง ใครจดได้จดจดไปได้กดบันทึกเป็นรายการโปรดเลยข้าวที่ผ่านการขัดสีทุกสายพันธุ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสาวไห่ข้าวหอมมะลิรวมถึงข้าวเหนียวด้วย แป้งขัดสีเนื้อละเอียด ไม่ว่าจะเป็นแป้งสาลี แป้งมัน แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวโพด และน้ำตาลทุกชนิดค่ะ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ ผลิตภัณฑ์จากแป้งขัดสีเนื้อละเอียดและน้ำตาลมีอะไรบ้าง ออสการ์บอกให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ ขนมปังขาว ขนมปังไส้ต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขนมปังทูน่ามายองเนส ขนมปังไส้ครีม ขนมปังไส้ช็อกโกแลต ขนมปังสังขยา ขนมปังเนยนม แซนด์วิช ไส้ต่างๆ เครป ปาท่องโก๋กะหรี่ปั๊บ ทิมเบอริง ครัวซอง เค้กเบเกอรี่ต่างๆ โดนัท คุกกี้ ขนมกรุบกรอบทั้งหลาย เครื่องดื่มหวานๆต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแดงโซดา แดงมะนาว ชานมเย็น ชาดำเย็น โอเลี้ยง ชานมไข่มุก น้ำอัดลม น้ำผลไม้ น้ำตาลทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลทรายแดงทรายขาวน้ำตาลโตนดน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลทุกชนิดเลยค่ะรวมถึงน้ำผึ้งด้วยขนมไทยไอศครีมสมูทตี้ที่ใส่น้ำเชื่อมน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพแต่ว่าใส่น้ำตาลฉ่ำชาผลไม้ที่ตัวชาเนี่ยใส่น้ำตาลฉ่ำๆเป็นต้นพวกนี้จัดอยู่ในกลุ่มคาร์บเชิงเดี่ยวทั้งสิ้นเลี่ยงได้ควรเลี่ยงคุณผู้ชมคะเวลาที่เรามาเปลี่ยนหุ่นอะเราควรที่จะมองเห็นตัวเองในวันที่เราลดหุ่นเสร็จแล้วว่าเราต้องการให้ตัวเราเป็นแบบไหนเช่นอุ๊ยฉันอยากจะลีนแบบสุขภาพดีผมไม่ร่วงผิวไม่เหี่ยวนอนหลับสบายไม่เกลี้ยวกล่อมไม่หงุดหงิดผิวพรรณสดใสท้องไม่ผูกลดแล้วลดเลยไม่ต้องกลับมาลดอีกต่อไปเอาถ้าเรามีภาพแบบนั้นอยู่ในหัว เส้นทางที่เราเดินน่ะมันจะต้องล้อกันกับเป้าหมายที่เราต้องการวิธีการที่จะทำให้เราได้ผลลัพธ์แบบลีนแบบสุขภาพดีเนี่ยแน่นอนอาหารการกินเป็นหัวใจสำคัญการนอนแปดชั่วโมงปรับอารมณ์ให้ค่อนไปทางบวกดื่มน้ำให้เพียงพอถ้าออกกำลังกายได้คือเลิศแต่ถ้าออกกำลังกายไม่ได้ก็ขยับร่างกายให้บ่อยหน่อย คุณผู้ชมคิดเห็นไงกับ สิ่งที่ออสการ์เพิ่งพูดไปก็ เม้นมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะก็อยากให้ทุกคน ลดหุ่นแบบสุขภาพดีค่ะการลดหุ่นแบบสุขภาพดีเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะไม่ลงมันจะค่อยๆลงค่ะใครอยากเปลี่ยนหุ่นแบบสุขภาพดีด้วย ไอ เอฟ ก็อย่าลืมกดติดตามออสการ์ในช่อง Life Golean นะออสการ์ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยค่ะอย่าลืมกดหัวใจกดแชร์กดคอมเมนต์กดบันทึกเป็นรายการโปรดนะคะ